ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็อันนี้เป็น ด้านหลังผมนี่ผมติดเครื่องเติมน้ำอยู่นะครับ ก็คืออันเนี้ย ล่ากำกามไปแล้วนะครับ แล้วก็มุดอวนไปแล้ว แล้วก็ แยกกุ้งขาวกำกามขายไปแล้ว แล้วก็เอากุ้งขาวไปขายที่แพไปแล้วเนาะนะครับไปไกลๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมยังอันนี้เอาน้ำเข้านะครับ เพราะว่าผมต้องเอาน้ำไว้ใช้นะครับ ผ่านกอง 12 เมตรไปนะครับ เนี่ยผมต้องเอาน้ำไว้ใช้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว คลองลอยเขาปิดน้ำนานนะครับ เดี๋ยวเขื่อนก็ปิดน้ำนานแล้วก็ผมอัดน้ำขึ้นมาไว้เต็มเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย ก็จะอัดขึ้นมาให้เต็มแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ เต็มเผื่อไว้เลยนะครับ เต็มเผื่อไว้เลยเผื่อยุบเผื่อซึมออกข้างออกเอวด้วยเนาะเป็นหน้าแล้งนะครับ ก็ ผมกลัวเขื่อนก็ปิดน้ำนะแต่ว่าน้ำจะมาอีกทีวันที่26นะครับ น้ำจะมาอีกทีวันที่26แต่ว่าผมก็ อัดน้ำไว้เลยนะครับ อัดน้ำไว้ให้เต็มแบบนี้นะครับ น้ำคลองลอยนี่ปิดพอดีนะครับ น้ำคลองลอยที่บ้านผมนี่ปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ปล่อยไปที่อมตะนครกับบ้านโพอยู่นะครับ ปล่อยไปที่โรงงานอมตะนครนะครับ ที่ชลบุรีนะครับ น้ำก็จะไหลลงทะเลไปนะครับ ด้านนี้ให้เห็น แต่ผมยังขอดน้ำได้อยู่นะครับแต่ตอนน้ำมาเนี่ยน้ำขึ้นเต็มนะครับ เต็มถึงขอบนู่นนะครับนู่นนะครับ สูงมาประมาณเมตรหนึ่งเลยนะครับตอนน้ำมาเนาะก็ ทุกบ่อก็ได้น้ำหมดนะครับ ข้างๆรอบๆผมนี่ได้น้ำหมดเนาะเนี่ยทุกบ่อได้น้ำหมดก็ได้น้ำนะครับ เดี๋ยว มาสรุป นะครับ มาสรุปไอ้ผมขึ้นกุ้งไปเนาะนะครับ ก็ กำกามนี่ กุ้งขาวปนกุ้งกำกามนี่มันก็ความยากมันมีอยู่คือต้อง คือผมไม่ได้ดักไอ้โง่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องดักไอ้โง่แยกเอากุ้งขาวไปขายก่อน แต่ว่า ผมคิดว่ามัน ทำงานหลายทีเนาะมันทำงานหลายทีแล้วทำงานไม่รู้จักจบนะครับ แล้วก็ กุ้งขาวผมมันก็ไม่ตายด้วย ก็เลยใช้ถังหลายๆลูกมาแล้วก็มานั่งคัดแยกเอาตรงนี้เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือด้านนู้นเป็นท่อสูบน้ำวิ่งน้ำอยู่เนาะนะครับเนี่ยผมก็ตั้งอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ก็ อันดับแรกก็เป็นการมุดอวนก่อนเนาะไปดูภาพมุดอวนกันเนาะนะครับ ทางโน้นมุดมานะครับ ทางนี้มุดไปชนกัน แล้วก็จะเอากุ้งมาตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือ กุ้งขาวนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็น ตอนนี้อากาศค่อนข้างเย็นนี่นะครับ มา หนึ่งทีแล้วนะครับ ครั้งที่สองนะครับ ทางนู้นครับทางโน้นมุดมานะครับ ทางนี้ก็มุดไปนะครับ เอา ความหมายของผมคือเอากุ้งขาวขึ้นมาก่อนนะครับ เนี่ยจะประมาณนี้นะครับ อากาศเย็นๆกุ้งมันไม่โดดนะครับคือกุ้งมาในรากมุดมาในได้นะครับแต่มันไม่โดดเนาะนะครับ จากมุดอวนแล้วนะครับก็ ตักกุ้งขึ้นมามุดอวนนี่3รอบนะครับ3รอบใหญ่ๆนะครับก็ได้กุ้งขึ้นมาพอสมควรนะครับก็สักเกือบ100 กว่าโลได้นะกุ้งขาวเนาะคือ ที่มุดอวนเพราะอะไรนะครับ FC ทุกท่านเอากุ้งขาวขึ้นมาก่อนนะครับนี่คือความยากระหว่าง กุ้งก้ามกรามชำหรือกุ้งกิโลนะครับ กับกุ้งขาวปล่อยปนกันนะครับโดยที่ไม่ได้ดักไอ้โง่ขึ้นไปก่อนเนาะนะครับเพราะว่า มันทำงานหลายอย่างนะครับมันทำงานรู้จักเลิกผมก็เลยไม่เลือกที่จะดักไอ้โง่ขึ้นไปก่อนเนาะถ้า ดักไอ้โง่ขึ้นไปก่อนมันก็จะง่ายนะครับคือกุ้งขาวมันน้อยมันก็จะคัดง่ายนะครับแต่ว่ามันทำงานหลายทีเนาะแล้วก็มันได้กุ้งมาทีละน้อยๆครับทีละ5 โล 10 โล 20 โล มันไม่คุ้มกับการเสียเวลานะผมก็เลย ใช้ เอาทีเดียวเนาะยากหน่อยก็คือขึ้นมาคัดบนถังเนาะ พอลากขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับก็เอาขึ้นมาคัดบนถังก็มาดูการ คัดกุ้งขาวกับกำกามแยกออกกันบนถังเลยเนาะนะครับ จาก ข้างล่างในเลนู่นเนาะก็ขึ้นมาคัดกุ้งแล้วนะครับให้เห็น ก็ขึ้นมาคัดกุ้งแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องไหลแล้วให้มันกินไปเลย
เออ
ไม่เอามันไม่รู้แล้ว ไม่มีแล้วแต่เรียกแม่ไปแล้ว ไม่ฟังไม่ได้จะพอไปนานๆจะพูดว่าขาวอะไรกี่ร้อยโลได้กี่โลที่ขายเอาแหละ
ถึงว่าสิเสียงอีกเสียง
ปล่อยกุ้งแล้วก่อน ดูหาเรา
อ๋อ
ไม่มีหอยเยอะดูไหนไม่มีหอย หอยแต่มันกินได้มันเป็นที่เยอะแล้วมั้ง จองเลี้ยงกุ้งไปร้อยไร่แล้ว ทำดีๆสบายแล้วไม่มีหอย ว่ากันเรื่อง
ก็พอแยกกำกามออกจากถังแล้วแล้วแยกกุ้งขาวจากกำกามออกจากกันแล้วนะครับ FC ทุกท่านก็ เอากุ้งขาวเนี่ยขึ้นรถผมที่มาจอดไว้มีถังอยู่2ลูกเนี่ยนะครับ3ลูกเนี่ยเนาะที่เผื่อไว้ลูกนึงเนาะ ใส่รถไว้แล้วนะครับ น้ำแข็งเนาะนอกน้ำแข็งไปนะครับ อีกคนงานที่เหลือก็มาคัดกุ้งก็เป็นแถวๆไปนอนอย่างงี้นะครับที่ภาพจะเห็นเนี่ยอย่างนี้เนาะแล้วก็
ได้ผมว่ามันแน่นไปเรื่อยผมว่าเรื่อยเปื่อยผมแต่ เที่ยวเรื่อย หน้าผ่าหลังเนาะเลย
พอได้จำนวนกุ้งกำกามสัก 40-50 โลแล้วก็ชั่งให้เท่าแก่เขาไปก่อนที่ชลบุรีพานทองนะครับ
ไปของเราเอง
แหนม เราไปที่
ใส่นี่เลย
เอาไปนี่ก่อนนะให้มันฟื้นก่อนได้นิดโอเค เดี๋ยว จะ ช่างให้ทิศพรไปด้วยเนาะบ่อเนี่ยฝั่งทางโน้น นี่นะครับเป็นลูกนี้นะครับทิศพรได้มา70กิโลนะครับคือบ่อลูกนี้สัก4ไร่ได้เนาะนี่ครับแกยังไม่ได้ปล่อยกุ้งขาวนะครับ เนี่ยนะครับลูกนี้ปล่อยไว้แล้ว70กิโลนะครับลูกนี้เนาะส่วนของผมใส่บ่อหน้ากระต๊อบ กับบ่อลูกที่ข้ามสะพานไปนี่ที่เห็นนี่นะครับเนี่ยเป็นลูกนี้นี่ เป็นลูกนี้นะครับ ก็ใส่ไปบ่อละ60โลนะครับมา อันนี้บ่อหน้ากระต๊อบนะครับ คนคัดก็คัดไปนะครับคนเอามาปล่อยก็เอามาปล่อยไปเรื่อยๆไปนะครับ ไม่ให้เขาแน่นเนาะนะครับ ก็จะไปตรงล็อกก็ประมาณสงกรานต์ประมาณนี้นะครับ หน้าหนาวยาวๆเนาะนะครับ กุ้งมันโตช้านะครับ จุดนี้ก็ ยังพอมีความหวังอยู่นะครับ คนงานก็จะ ปล่อยตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ จวกไปหน้าใบเลยนะครับ คนคัดก็คัดไปคนปล่อยก็เอามาปล่อยไป เนี่ยนะครับให้เข้าไปนะครับตามน้ำไปนะครับตีน้ำไว้นี่ เราเริ่มจาก EP 1ไปเลยนะครับปล่อยกุ้ง ใส่ไปบ่อละ60โลเรียบร้อย ต่อมาก็ คือทุกอย่างเริ่มใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เอากุ้งไปขายที่แพที่เอกออนนะครับก็ไปดูภาพที่ผมเอาแพเอากุ้งขาวไปขายที่แพเอกออนเลยเนาะนะครับ ถึงแพเรียบร้อยนะครับแพเอกออนนะครับ กำลังเอากุ้งลงนะครับ แล้วเอากุ้งลง นะครับ น่าจะคัดง่ายนะครับเพราะมัน แยกมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะสุ่มนะครับ
ไปเที่ยวกันไหม
หนึ่ง จ้ะจ้ะครับผมจ้ะ โอเค
รับกันตรงนี้
ครับนับเลยเจ๊นับเลย
แต่จิ้มใส่ไม่ออก กุ้งเขาสวยอยู่
มันอยู่กับกำกามเจ๊
กำกำเล็กลูกกันน่ะเหรอ
ถ้าไม่ทำอย่างนี้มันตาย <laughs> ถามว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนี้
เดี๋ยวเขียนชื่อคนบอกว่าอะไรจ๊ะ
ครับ
เขียนชื่อคนบอกว่า
ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ที่แพนะครับ คนงานเขาแพ็คให้เรียบร้อยนะครับ
ไอ้พวกนี้หนักใจเลยเจ๊ก็บอก เจ๊ก็ถอนหายใจเลย
คนสวยมีผัวหมดแล้ว
เดี๋ยวอยู่สภาพแบบนี้ เอาแข็งใส่เลย
ใส่ไปหน่อยถ่วงไปหน่อย
มันเต็มศักยภาพบ่อ
ครับ
แต่นี่ก็ถือว่าไม่แกงเท่าไหร่แล้วพอ
เสื้อแดงนี่คือเท่าแก่นะครับ คนนี้คือเท่าแก่นะครับนี่คือเสี่ยเอกนะครับแพเอกออนเนาะนะครับ
เสียหายอย่างนี้ เนอะไหนมีไหม กินแค่นี้นอกนั้นดี
นะโอเคนะครับอันนี้เอากุ้งเอากลับ ลืมไม่ได้เอากุ้งไว้กินเลยนะครับนี่
เอาไว้เลยนะหน่อยเดียว
ครับ อ่ะช่างนะครับ
ได้กันตะกร้าให้น้องหน่อย ก็ยกให้น้องด้วย
แม่ตีนะ
เข้าแล้วทำไปหลัง
จากขายที่แพแล้วนะครับก็ผมก็จะมาสรุปกุ้งทั้งหมดให้ FC ทุกท่านฟังนะครับก็ ต้องอธิบายให้เพื่อนๆฟังหรือ FC ฟังก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงทำแบบนี้นะครับคือ ชำกุ้งกำกามอย่างเดียวเนี่ยผมก็ทำมาแล้วนะครับแต่ว่า เราอยากจะได้ กุ้งขาวเพิ่มบ้างหรือว่าเราเลี้ยงแล้วเราตีน้ำแล้วให้อาหารแล้วเนี่ย ถ้าเราเอากุ้งขาวมาปล่อยเนี่ยนะครับก็เราอาจจะขายได้ตังค์อาจจะ10,000 20,000 30,000ประมาณนี้นะครับมันก็จะดีกว่านะครับก็คือ มันอาจจะยากหน่อยนะครับแต่มันไม่เสี่ยงนะครับ FC ทุกท่านนะครับคือชุดเนี่ย หนึ่งผมตีน้ำน้อยนะครับผมตีน้ำแค่10วัน20วันก่อนจะลากเองนะครับตีช่วง ตีสี่นะครับตีสี่ถึง7 โมงเช้าแค่นี้เองนะครับ ผมไม่ได้ตีน้ำตั้งแต่ปล่อยเลยนะครับไม่ได้ตีน้ำนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ดูนะครับว่าค่าไฟผมเดือนนี้จะกี่บาททุกที่นี่อยู่ประมาณ 3,500 2,500 2,700 ครับเดือนนี้ผมคิดว่าน่าจะเสียค่าไฟสักพันกว่าบาทประมาณนี้เนาะนะครับ ก็จากขายที่แพแล้วครับกุ้งขาวผมเนี่ยได้ประมาณ200โลนะครับ200โลนี่ทั้งเราเอาไปกินด้วยสัก10โลได้ประมาณนี้นะครับ สัก 7-8 โลประมาณนี้เนาะก็ให้เพื่อนๆด้วยแล้วว่าเราแบ่งก็เอาไว้กินด้วยนะครับ ก็ไปขายที่แพเนี่ยแพมัน70ตัวโลพอดีนะครับแพเขาให้155บาทนะครับก็ได้เงินมาประมาณสัก 28,000 ประมาณนี้ 28,000 เศษๆนะครับกุ้งขาวที่เอาไปขายที่แพเอกออนเนาะนะครับแล้วก็ กุ้งกำกามเนี่ยได้ทั้งหมด220กิโลนะครับประมาณนี้นะครับประมาณ220กิโลเนี่ยใกล้ๆเคียงนี่เลยนะครับแถมให้เขาไปด้วยนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็ ผมขายให้ตะแกก็ไปเนี่ย30โล นะครับแล้วก็ทิศพรเอาไว้เนี่ย70โล นะครับแล้วของผมปล่อย2บ่อบ่อละ60กิโลนะครับเนี่ยกุ้งผมจะได้ประมาณนี้ กุ้งทั้งหมดเนี่ยกุ้งขาวผมปล่อยไว้ 20,000 นะครับกำกาม 80,000 นะครับเพราะว่ากำกามเนี่ย ผมจะชำได้แสนละ200โลประมาณนี้นะครับกำกามผมจะชำได้ประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือถือว่ากุ้งขาวเป็นกุ้งเฉลยไปนะครับทำไมถึงทำแบบนี้นะครับทุกท่านทำไมถึงบอกว่า ทำไมไม่ชำกำกามอย่างเดียวคือช่างขายง่ายง่ายกว่านะครับแต่ว่า หลังๆมานี่มันเลี้ยงก็ไม่ค่อยได้กันนะครับแม้กระทั่งผมเองก็ยังเลี้ยงกับปิดกระปอยนะครับ คือกำไรของผมเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยผมเอาไปส่งงวดรถนะครับถามว่าผมขาดทุนไหมไม่ได้ขาดทุนนะครับไม่ได้ขาดทุนแต่มันได้น้อยนะครับ ก็จะอธิบายเพื่อนๆอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ขาดทุนนะครับ ผมเลี้ยงกุ้งทุกไฟเนี่ยผมบอกเลยผมไม่ขาดทุนนะครับแต่ว่าผมได้กำไรน่ะน้อยเนาะส่วนหนึ่งเนี่ยเงินที่เราไม่ค่อยได้ใช้เพราะอะไรเราไปส่งงวดรถก็เหมือนกับเราใช้นะครับ เพราะว่าประเทศไทยเขาซื้อรถเขาก็ทำกันแบบนี้กันนะครับทุกคนก็ผ่อนรถหมดนะครับ ก็จนถึงปัจจุบันนี้ผมก็กล้าพูดตรงๆเลยนะครับกับ FC ทุกท่านนะครับว่า ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะส่งรถผมเนี่ยได้จบไหมนะครับผมยังเหลือเงินอีก 800,000 กว่าบาทนะครับ 860,000 นะครับกับรถยนต์ผมนี่เนาะกับรถยนต์ราคาล้านนิดๆนะครับกับดอกเบี้ยอีก3-2-3 แสนประมาณนี้นะครับ คนส่งงวดรถก็จะรู้ดีนะครับว่าดอกเบี้ยเรากี่บาทหรือว่าจะส่งหมดไหมหรือส่งไม่หมดประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือ เป็นสคริปต์ที่ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการทำอาชีพอะไรสักอย่างมันไม่ง่ายนะครับ FC ทุกท่านนะครับมันก็ไม่ง่ายเนาะแล้วก็ ต่อมาต่อเนื่องเลยนะครับก็เนี่ยตอนนี้น้ำคลองลอยเขาเนี่ยเขาเปิดน้อยแล้วนะครับใกล้จะปิดแล้วเนาะแต่ว่าที่บ้านผมเนี่ยหน้าประตูเนี่ยยังมีน้ำอยู่มาดูนะครับตอนนี้ผมขอดน้ำอยู่นะครับคืออัดน้ำให้เต็มที่เลยมาดูกันแป๊บหนึ่งเนาะ เนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกบ่อได้น้ำครับลูกนี้ขอดน้ำไปแล้วนะของที่พรขอดไปแล้วนะครับ ลูกไกลก็ได้น้ำไปแล้วแม้กระทั่งลูกนี้นะครับ FC ดูเนี่ยลูกนี้เป็นที่ผมว่าถ่ายปลาสวายนะครับใกล้ๆเนี่ยเนี่ยนะครับ เนี่ย เขาก็ได้น้ำไปแล้วเนาะเขาน้ำมาเขาก็รีบวิทย์กันเลยพอน้ำมาเนาะอันนี้เป็นของผมเนาะเนี่ยครับ อันนี้เป็นผมตอนนี้ผมเสียงเครื่องนี่เติมน้ำอยู่เนาะเนี่ยน้ำไหลนะครับ เนี่ยน้ำไหลอยู่นะครับน้ำไหลวนๆอยู่เนี่ยนะครับน่าจะเห็นได้ชัดเนาะเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับเนี่ย นี่คือ20วันหรือ15วันปล่อยทีนะครับคลองลอยที่บ้านผมอันนี้เป็นประตูผมเนาะนี่นะครับ เนี่ยอย่างงี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ้มดแดงนี่ดิมึงนี่ดิ ไอ้มดแดงไปไหนก็จะชอบไปกับผมประมาณนี้เนาะนะครับ ก็ น้ำก็จะไหลมาเข้าประตูอย่างนี้เนี่ยครับเขาก็จะไหลมาจาก ทางนู้นเป็นคลองลอยนะครับคลองลอยไปอมตะนครแล้วก็คลองลอยไปที่เสม็ดใต้เนาะนะครับ ไปอมตะนครไปบ้านโพนะครับไปโรงงานที่อมตะนครที่เขาใช้กันนะครับทางนู้นเป็นคลองใหญ่นะครับแล้วก็เขาปล่อยน้ำแรงนะครับเพราะว่าโรงงานก็ใช้น้ำเยอะนะครับผมก็เนี่ยครับมีน้ำแบบนี้เนาะมาอย่างนี้ เนี่ยมาประมาณนี้นะครับ มาเข้าประตูตอนนี้ผมขอดน้ำอยู่นะครับแต่ว่าผมขอดมาตั้งแต่ตี 5แล้วนะครับเนี่ยนะครับ น้ำบ้านผมก็คือความอุดมสมบูรณ์ก็คือ15นาทีเนี่ย15วันหรือ20วันเขาจะปล่อยน้ำมาทีครับมาจากเขื่อนคลองศรียัดนะครับก็จะมีน้ำใช้ตลอดนะครับจะประมาณนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะครับก็นี่คือความจริงที่เลี้ยงกุ้งหรือปัจจุบันที่ผมทำอยู่นะครับอันนี้คือเป็นสภาพความจริงนะครับไม่ได้มี stand-in หรือว่าไม่ได้มีที่แบบทำอะไรที่แบบ คือปกหน้าไว้นะครับผมจะไม่ทำนะครับของผมจะไม่ทำนะครับคลิปผมนี่ผมจะคือทำไงเอาอย่างนั้นเลยนะครับผมจะไม่ คือไม่ทำอะไรที่แบบว่า หลายๆท่านเห็นแล้วมันเหมือน มันเหมือนอะไรปูหน้าสักอย่างนะครับคือทำให้แบบดูดีดูเลิศดูแบบโอ้ได้อลังการงานสร้างมากได้เยอะมากอะไรเงี้ยครับผมจะไม่ทำนะครับ เหมือนกระทั่งต้นปาล์มผมนะครับผมก็จะถ่ายประมาณให้ทุกท่านเห็นดูทุกท่านดูเนาะ ไอ้ต้นอย่างเงี้ยนะครับมันมีลูกนะครับให้ FC ดูเนาะเนี่ยมันมีลูกนะครับเนี่ยเนาะลูกก็เต็มคอนะครับ แต่ผมพยายามไม่ถ่ายต้นปาล์มที่มีลูกเต็มคอให้ FC ทุกท่านดูนะครับเพราะว่า มันดูเหมือนผักชีลอยหน้านะครับหรือเหมือนทำอะไรก็ได้ดีหมดนะครับคนทำ YouTube นี่ทำอะไรได้ดีหมดแล้วไปดูต้นที่มันไม่มีลูกนะครับ FC ทุกท่านนะครับอันเนี้ยมันก็มีลูกปกติเนาะเนี่ยนะครับ ก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับเนี่ยเนาะลูกเขานะครับ ต้นก็สูงก็6 ปีแล้ว5-6 ปีแล้วนะครับ ผมจะพยายามไม่ถ่ายต้นที่นะครับ FC ทุกท่านนะครับผมพยายามจะถ่ายให้มันคะเขากันไปไม่ใช่ว่าถ่ายดูต้นดกๆอย่างใน คลิป หลายๆท่านที่ก็ทำกันนะครับเหมือนกับ ทำเหมือนผักชีโรยหน้าเหมือนว่าตัวเองนี่เก่งหรือว่าเลิศเลอผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับผมจะเอาสภาพความเป็นจริงซะส่วนใหญ่เนาะนะครับก็ ขอบคุณทุกๆท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับต่อไปก็เนี่ยจะเริ่มจาก EP 1 EP 2ไปเลยตั้งแต่นี้ไปเนาะที่ทำอยู่ในบ่อนี้นะครับก็ขอบคุณครับ